สวัสดีครับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ เมื่อนี้กะเดินทางตามหาพระธุดงค์สายป่าช้า พระธุดงค์นะครับเนาะ สายสุรินทร์นะครับเนาะเพิ่นอยู่ในป่าช้า บุกมาถึงสถานที่เพิ่นว่าสิตามหาเพิ่นจนเจอนะครับ FC ครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับพ่อไสวพารวยนะครับเด้อ ข้อสำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของพ่อไสวพารวยเนาะครับเนาะ นี่คือในเขตบริเวณของเพิ่นมาปักกลดอยู่นะครับเนาะอยู่ที่สถานที่นี่นะครับเด้อ FC อ่ะปัดนี้ก็ทางแอดมินก็สิพาเดินทางไปหาพระธุดงค์เนาะครับเนาะสายสุรินทร์เพิ่นอยู่แบบ เอาผ้าเอาหยังมุงไว้เด้อครับเด้อเอาบัดนี้ก็สิพา FC ไป ติดตามไปครับ FC ครับ
อยู่ในถ้ำมา
ขวดน้ำ
ปกติออกไปเลยครับ
เข้าไปขวดน้ำเลย
แคบนะครับปู่
คุณพ่อขวดน้ำเด้อ
ทนเอานะ
ทนเอา
นี่แหละเขาเรียกว่านัก
อันนี้ค่อยแม่นอัน
ปฏิบัติ
โอ้บ่น้ำปูบ่นี่
น้ำปูอันนี้พระเอาขวดมาเลยพ่อ
บ่พออันนี้สิเอาลงไว้ปู
เอาลงไว้สิค่ะ
ทายเด้อเก้าเสียง
ค่ะ
ครับผม
ด้วยลูกด้วยสู้เด้อ
อืม
โอ้มาเปิด
ค่ะกราบนมัส
กราบนมัสการปู
สาธุสาธุ
กราบนมัสการค่ะมาเปิดภูมิใหม่บ่ค่ะเนี่ย
สาธุว่ามักมันเดินไปใช้บ่คืออยู่นี่มันอาบน้ำผ้าได้ซักผ้าง่ายพอ
โอ้ครับผม
อยู่องค์เดียวบ่ค่ะ
อยู่องค์เดียวมันเนี่ย
อืม
อยากยุ่งว่า
คือ
ดูนะ
อนาคตก็สิสร้างสถาน ปฏิบัติธรรมบ่ค่ะปู่
ครับครับครับสาธุแม่ ห้องน้ำ
คือปู่สร้างแล้วก็ย้ายไปเรื่อยๆเนาะ
ไปเรื่อยว่ามันของเฮาคนแม่
บ่แม่นของเฮา
ก็ใช่ปลูกบ้านไปเรื่อยแม่
ครับ
อยากสร้างน้ำปูอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าหันขาดปัจจัย
ใช่แม่สาธุ
อยาก มื้อนี้ก็ มากราบปู่ค่ะ
เลยนี่มาเห็นปูเลย
ครับได้พา FC มาหาปูมื้อนี้
อ๋อ
ทั่วประเทศเนาะครับเนาะมาหาปู ครับ FC ก็อนุโมทนาสาธุบุญนำกันนะครับเด้อนี่คือสถานเป็นกระต๊อบมันกระต๊อบมันกุฏิเนาะครับเนาะ กุฏิมุงด้วยหญ้าเพิ่นมาเปิดใหม่ครับมาเปิดใหม่ ก็เลย
เงี้ยมาเปิด
ตามขนาดเจ้าปู่
แม่นอีหลี
พอดีปูทุนหน่อยพอดีลูก
ปู่ด้วย
สวดมนต์กับนั่งสมาธิ
คือสิสร้างสถานธรรมแห่งใหม่
ใช่
เอาบ่งนี้เฮ็ดไว้ชั่วคราวซื่อบ่ปู
เออเพิ่นเฮ็ดเพิ่นยันบ่มีปูยันฝนตกบ่มี
โอ้ครับผม
เขาลืมมาพยาบาลน้องเขยกับพยาบาลกับผู้ชายก็ลืมเฮ็ดบ่พอมือเลยเหรอ
ครับ ครับครับ
ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเลย เขายันปูนี้ทั้งอื่น
โอ้
เพิ่นอยากให้ปู่มาสร้างมาแปลง
ครับ
ใช่เนี่ย
ปู่ก็ไปสร้างมาหลายหม่องแล้วเนาะค่ะก็ได้ติดตามมื้อนี้ก็ได้พ่อปู่นั่นล่ะ
สาธุ
ก็คือไปหาหม่องใดก็บ่พอเพิ่นสร้างแล้วเพิ่นก็หนีเนาะบารมีปู่ก็หลาย
แม่น
ครับ
ค่ะเพิ่นให้แนวทางแม่นค่ะ
ก็ได้นำ
นี่คือแห่งใหม่มา ใหม่ๆเลยบ่ค่ะปู่นี่
ของใหม่ใหม่นี่
มาได้จักมื้อค่ะเนี่ย
มาอาทิตย์กลัวมากก็ไปสวดอยู่นะให้
โอ้ครับ
มาก็ไปสวดนะให้ไปเลยบางทีจะเลื่อนของพ่อมาก
ครับผมครับครับผม
โอ้เจริญแล้วก็หนีไปจั่งซั้น
อืม
ครับ
ก็เลยได้ติดตามปู่
อืมครับ
ใช่ใช่
ค่ะขออภัยปู่หลายเด้อมื้อนี้บ่ได้เตรียมหยังมา
ว่าเป็นยังไงว่าเป็น
บ่คิดว่าสิมาพ้อเนาะ
แม่นแม่น
ก็โทรมาอยู่พอโทรมาอยู่
ครับผม
นี่นะอยู่แบบสันสั
ปู่นิมิตดีบ่ค่ะมาอยู่นี่
ห้วยวางไข่อยู่ มันหายแล้ว
มาฮอดกับฝันนิมิตโลดบ่
โยนประคอให้ปูตัวนึง
โอ้ผู้ใดโยนค่ะปู่
เจ้าของที่อยู่นี่
ฝัน
มาเมื่อเลยสวดมนต์ตะกี้ว่ามีมึงนอนนี่แม่น่ะนอนอยู่คู่สาสวดมนต์นอนกับหมอ
นอนกับพื้นเลย
สวดมนต์แล้วกันนอน เดี๋ยวประคอแต่ฟ้าพระเปียงเนี่ยหน่อย
อืม
มันมีเบียดคันหนึ่งไปก่อเสือบือมัน
โอ้
อ้าววันที่ออก78 7887ขึ้นสามารถได้หัวได้บ่ลูก
เอ้า
หัวก็ก้อน989เลยพอมันจะเข้าล่างอยู่บ่ยังวะ
อืมโอ
หัวขึ้นท้องฟ้าพุ่นปู
้ครับผม โอ้ครับ
กับอันเก้าเสียนกับหัวมันลงกัน
โอ้ของปู่เพิ่นนี่
ขึ้นลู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 ขึ้น
ครับอืม โอ้เพิ่นเป็นจั่งซั้นเนาะ
ปูสนดแล้วนานอันที่ปูเลื่อยน่ะพ่อ
ครับผม
ยกมาขึ้นเนี่ย
ครับอืม
ม้วนยกลาบกันว่าแล้ว
โอ้ครับผมอืม
มึงน่ะก็เอาเนี่ยขั้นไปก้าวขึ้น
อืม ครับ
อ๋อเคยไปแล้วปูมาโศกเสานี่ไปได้แล้วมันกันยกขวมหัวเลยกอดโอ้ยดีใจน้ำครับดีใจ
มื้อนี้มีแต่สบู่ปู่ถูได้บ่
สบู่แบบไหนเนี่ย
ถูบ่ได้เห็นบ่
บ่
โอ้ปู่พระเพิ่นถูบ่ได้
ก็สบู่นี่ละ
อืมก็
ดอกรักดอกนี่
ถวายเลยนะบ่ต้องเว้า
อ๋อค่ะอันนี้คือถวายปู่เนาะค่ะค่ะ
อืม
เพื่ออันได้ใส่เนาะค่ะ
ทายาทน้องนี่แหละกูใกล้
อืมไว้แจก
แจกญาติโยม
สาธุสาธุ
ญาติโยม
ผู้มา
เอาถวายถวาย
แสดงว่าญาติโยมมัน
ยกถวาย
แม่ออกเพิ่นก็
เออ
บ่ทันรู้ว่าปู่มาอยู่นี่
มาเลยเนี่ย
อืม
หวานของจับก็เลยเนี่ยเอาแม่ยาน้ำเนี่ย
ครับ
ค่ะอยาก
มาอยู่แบบนี้แหละแม่แบบ
น้ำก่อน
นอนโค่นไม้โค่นไหลได้แม่
อืมครับผม
แต่แม่นพุ่มห้องกับสิมาอยู่หรอกว่า
ครับ
ฝันมาได้หัวห้วย มาถึงได้มา
ฝันว่าได้หัวค่ะ ค่ะพร้อมแล้วค่ะ
จะซื้อหลายเลยซื้อหน่อย
ครับ อัน
พร้อมแล้วครับปู่
ยะถาวาลิวหาปุราปาริปุรินติสาขลังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุกัปปติเอคิตังภาคิตังตุมหังคิสเมวะสมิทาตุสาเพปุรินตุสังกปาจันโทปนยโสยถามณิโสติยะโสยถาสปิติโยวิวันสันตุสาภาโลโกวินาจตุมาเตภวันวันตลายโยตุเกียติคายุโกภวะอภิวาทนาสีนิจานิจังวุธาปจายโนจาตาโลธามาวันคันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
สาธุสาธุสาธุ
สา ธุ
อันปู่อยากฟังความฝันใหม่ไหมปู่
จะฟังบ่
ครับอยากฟังความฝันเอาคนนิมิตว่านิมิตจังไดครับปู่
นิมิต บ่คิดว่าสิ่งนี้หรอกพ่อ
ครับผม
ปู่บ่ได้สอนเรื่องนี้หรอก
ครับ
มันมาเองพ่อ
โอ้ครับผม
บอกพ่อนี่นั่ง เด้อปู่บ่มีวัดอยู่อะสิได้ห้องน้ำ
โอ้ครับผม
ยังสิมากันนะมา
ห้องน้ำก็บ่มี
ห้องน้ำบ่มีหยังก็บ่ทันมีจักอย่าง
เลยได้บอกว่าเงี้ยมาโยนให้ปู่ท่อนี่
ปลาคอใหญ่
แต่ว่า ปู่ฝันว่าเป็นแปดแล้วพ่อปลา
เออ
มันมีเบ็ดคันนึงกอสะบือ
เอาเบ็ดขั้น
เขาเลยปลดออก
โอ้
ว่าโศกไงตัวแต่ว่าขอยมานี่ญาติน้องก็ถือเลขเป็นแสนสองแสน
ครับ
ปากชักทีที่
โอ้
นี่ข้างหน้าไอ้มันพี่น้องถือผู้ละแสนสองแสน
ครับ
มันนั่นคือกัน
ครับ
ขอยมาเนี่ยมันเป็นอย่างเรื่องผู้มันเขาไม่ได้เกี่ยวกับเลขหรอกเพราะมันจะมาเอง
โอ้ ครับผมครับ
ครับ
อืม
มันอยู่ ในนี่มือ ที่สายบุญสนุกเดียวกับมาดิ
โอ้ครับผม
ไอ้น้อยย่านั่นบ่
ครับผม
ไพ่บ่
ครับผมอืม
มันหายรู้แล้วล่ะเลขอยู่เสร็จเลย8558นั่นออกให้ปู
โอ้
เขาบ่เห็นเอองวดนี้แหละเนี่ย
อืม
338 553เนี่ย
โอ้3
ออกได้ไหมกันเท่ามาแล้วว่าจะมันให้คือก็นี่
ตัว
ตั้งอยู่อันผู้คำ
ครับผม385ไว้ที่ปู่
ครับสามตัว
38
ซับเอาละพ่อ
ครับ
อ่ะสาธุลำด้วยเล
ครับ
ย
นิมิตปู่นี่ตีเป็นตัวใดค่ะที่ว่า
ปลาควานนี่
ค่ะ
มันแปดเลยลูกกันมันปู
อืม
ใช่ พระนี่เป็นแปดเลย
อืม
ครับ
อืม
พันมาหัวกับตัวนี้ล่ะเขามันได้ห่อนด้วยสนุกเดียว
อืม
ฟังเลยบ่
ครับผม อืม
มันหลายบ้านปูศิลาหรอก
อืม
คณะจังหวัดบันเลียงว่าไปก่อนว่าปูเขาออกไปก่อน
อืม
ที่มันเป็นหยังหรอกปูว่างเจ้าสิได้ไปสร้างจอหรอกมันหยังครับ หลวงพ่อเนี่ยสร้างผมก็ลืนตกกลมเลยครับลุงร่องแลนน้ำไผ่ยาวๆไห้น้ำไผ่เขาบ่มาส่งเลย
เออครับ
พอได้บาทกับอันนี้แหละนั่นไพ่ก็
ครับ
ไห้น้ำไผ่น้ำมันนั่นเขาก็
โอ้
เขาขนมาต่างหากว่าเพราะเลยนายพันกับมาถวาย
ครับครับผมครับอืม
แล้วทีนี้ปลาตีเป็นอะไร
ปลา
เป็น
ปลาตายว่าปลาตายเป็นแปด
เป็นปลาตายบ่
เบ็ดตัวเดียวนะเบ็ดกอเสบือนะ
อืม
ปลาตายบ่ครับปู่
ตาย
ปลาตาย
โอ้ย
ปู่ทั่วเห็นมันมาให้ปู แล้วเสด็จแล้วสวนมันมาเนาะขอเห็นว่าได้กาคนเลย
อืม
เอ๊ะ เพิ่นไม่สวนเลยนั่นพ่อเลยสวนมันให้เพิ่นเลย
ครับผมอืม
สัตว์ทั้งหลายว่าว่าจะสวนมาเอาน้ำปูเด้อ
ปู่
สวนมันแล้วก็ดีบอก กับมือมาสวงกันเลยหัวนี่แม่แหละ
อืม
หัวขึ้นท้องฟ้ามันแหละ
ปลาตายสิบ่อัน780คือเก่า
อืม
อย่าไปหูแว
เออเออปูตัวปูเป็นตีเป็นตัวใด
ปูตีบนปูเป็นแปดหรอ
ปูเป็นแปดปลากระแปด
หัวขึ้นฟ้าเก้าเลยหอเรียกว่า
โอ้
89
ว่าแปดเก้าล่างเลย
แปดเก้าล่าง
ง่ายๆเลยเนี่ย
อืม
ง่ายๆเลย
เมื่อกี้มันออกกันเลยมันออก08เลยเนี่ย
ครับ
308เลย
อืม
เลขง่ายเลยเลขหอขึ้นฟ้ามันไม่เสียว่าออกล่างนี่บาทแม่
อืม
8 9 9
อืม 89
บ่หนีหรอก เนี่ยขึ้นกับนี่ละเก้าเสียนนี่แหละของนี่แหละ
อืม
ให้ตัวเมื่อนั้นกว่า โอ้ยมาแล้วบาทแต่งขันหา
อืม
ยกขวมหัวเวิ้นก็แล้วอุ้มขึ้นรถเชิญออกหน้าไทยนะครับผม
ครับอืม ครับผม อืม
มาแหละก็มาเบิด บอกว่าสบายใจบาทก็ดีแล้วล่ะ
ครับ อัน 385นี่กลับเอาบ่ปู่รึจั่งใด
แล้วจะพอที่ครับเอา
โอ้ แล้วแต่สิสับเอาเนาะครับเนาะ
นี่เขาได้ยุบแม่กันเท่านี้พอ
ครับ
ได้อยู่นี่แหละ
อืม
เขาซื้ออะไรอิตาลีแล้วสาตรวจเอาอยู่ลุงน้อง
อ้าวเสียงหยัง ปกติว่ามันปลาโดด
อาจารย์ไพบุญ ผู้พอออก มันเกี่ยว
อืม
คือ
ป่าเลย
ญาติโยมเพิ่นก็ติดตาม
อืม อืม
ตลอด
ปู่ตลอด
ตลอดเมื่อวานก็
ครับ
เพิ่นได้โชคนำตลอด
มีรถมา ครับมาสูงสุดแล้วไหว้ขาเรียนพุทธยา
อืม คือตั้งสถานธรรมใหม่
ใช่แม่อดเอา
บ่มีหยังจักอย่างเลยตัวนี้ปู่
มันมีจักอย่างแม่มา
ห้องน้ำก็ไม่มีครับปู่
บ
มัน่ก็
ห้องน้ำก็ไม่มี
ยังพ่ออันนี้
อืม
แม้แต่กุฏิปู่ก็ยังบ่
ชีวิตใส่ลังคู่
โอ้
มี
บ่มีอิหยังจักอย่างก็ว่าบ่มีหยังจักอย่างแล้วไปเพิ่งมาเข้ามาใหม่ครับ
แล้วจะเอาครับ มันจะโศกว่ายังพ่อกาซี
เพิ่งมาเนาะ
เพิ่งมา
คือหม้องปู่นอนอยู่นี่เป็นที่เขา
เป็นที่ดีไซน์มันไม่อาศัยสิแม่
ละ โอ้ค่ะ
โอ
ค้รับ
แต่ว่าที่ที่จะสร้างลานถ้ำนี่คือ
ครับผม
ของปู
ยังบ่ทันได้มีหยังจักอย่าง
ใช่ให้
ดินก็บ่ทันถม
อืม
ใช่
โอ้เป็นที่
อืม
ให้โชคมากัน
เปล่า
ครับที่ว่างเปล่า
ที่เป้า
อ๋อ
อยู่
ใจเย็นถ้าบารมีผม
อืม
อันนี้อยู่
อืม
ก็
ชั่วคราว
ใช่ใช่อดอาทา
อืม
อันนี้เพิ่น
โศกมันมาแล้วเนาะหลวง
ให้อยู่
ครับผมครับ
พ่อเนาะ เป็นขึ้นมามันก็สิตั้งพระปูนตั้งพญานาคขึ้น
อืม
อืม
ปูน ตั้งพระเนตรองค์นี้ก็สามมือเดียวบุญมาเองเนี่ย
ครับ อืม
ค่ะ
อืมครับ
มันสายบุญห้องบริจาค
ค่ะ
แม่นครับแม่น
สายบุญปูเบิด
สิสร้างพญานาคบ่ค่ะ
ครับเนี่ย
สิสร้างพญานาคก่อน
อืม
ว่าสามพระนี้ก่อนนะ
สร้างพระใหญ่ก่อน
สร้างพระใหญ่ก่อนอืม
พระขึ้นอยู่สมุดเดียว
โอ้จะ
อืม
รอพระบ่ค่ะ
อืม
ใช่
โอ้จะรอพระนะคะ
อืม
จ้ะอันผมมีโศกนี่มา
คือบ่มีหยังเลยใหม่อีหลี
ใช่
อืม ใหม่
ทีมพากันน้ำหลวงพ่อเฮานี่แหละที่บุญรัก
ครับ
ค่ะ
ว่าเนี่ย
ใหม่คักใหม่แน่มาใหม่ๆเลยครับ
ใหม่ค่ะโอ้ย ได้โชคนำแน่เนาะปู่เนาะ
เออสาธุอ่ะให้โชคให้มาใน
อืมอืม
ร่วมรอพระนำปู่
อืม
โอ้ยเรียกว่าตัวถืออย่างนี้เนาะ
อืม ครับผม อืม
กวนกันยังว่าโอ้ย
อืม
ถือว่า
อยู่แบบนี้เลย
มื้อนี้เราได้บุญหลาย
แม่นอีหลีนั่นล่ะ
ได้บุญหลายเนี่ยสาธุ
เพิ่นสร้างวัดใหม่ๆเลย
ครับนี่มุเจ้าเนี่ยมาก่อนหมู่
บ่มีหยังจักอย่าง
โอ้ ครับผม อืม
ดินก็บ่ทันได้ถมบ่ปู่
บ่ทันได้มีหยังจักอย่าง
ยังเนี่ย มันอยู่ใหม่เนี่ยนี่ฮะ
อืม ค่ะ
<laughs>
พระอยู่แสนกาดีหรอกแม่ส่วนมันสุ
อืออืม
คันแม่น
เศร้าไปแล้ว
ถมดินนี่รถเท่าใดปู่น่ะ
200เท่านั้นเนี่ย
โอ้ รถละ 200นึงบ่ปู่
200เอ้าคือถูกเนาะอยู่นี่ถูกเนาะ
เห็นอยู่ใกล้ๆเลยพอ
ครับ อืม ครับผม
รถละ200
200แม่เคลียร์กับเกียรติ50 บาท
ครับ
พิเศษ
มักมาทั้งสามเลยนี่ของมันล่างมันบุญเลย
มักหมดเลย
385นี่
ใช่นี่คือของมันล่างมันบุญเลย
มันสิ